คือจังว่าเจ้าของสิถูกเลขหั้นนะ
อืมเป็น
บ่ได้ซื้อโดนแล้ว
จ้า
ปกติเคยโชคบ่ครับเคยโชค
โอ้ถูกดุอยู่
เรื่อย
แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ซื้อดอก
แต่
ไม่ค่อยได้ซื้อโดนแล้วมั้งครับ
จ้ะบ่ค่อยได้ซื้อ
โดนๆค่อยซื้อแต่ว่างวดนี้เพิ่นคิดมักสี่สอง
โดนๆเวลางวดนี้ผัดมักสี่สอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สองจริงสามตัวนะที่ซื้อ สามสี่สองสั่นก็ที่ตัดเอาสองตัวซื่อ
ครับสามสี่สอง
ๆอืม
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเนาะจ้า
บ่บ่ได้ฝันบ่ได้หยังนี่ล่ะ
เป็นเลขคิดมัก
มักว่างวดนี้คือจังว่าเจ้าของสิถูกเลขหั้นนะ
อืมเป็น
บ่ได้ซื้อโดนแล้ว
จ้า
ปกติเคยโชคบ่ครับเคยโชค
โอ้ถูกดุอยู่
เรื่อย
แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ซื้อดอก
แต่
ไม่ค่อยได้ซื้อโดนแล้วมั้งครับ
จ้ะ
โดนๆค่อยซื้อแต่ว่างวดนี้เพิ่นคิดมักสี่สอง
เวลางวดนี้ผัดมักสี่สอง
ค่ะ
อันว่าคันลูกโอนเงินมาให้ วันเสาร์นี่มันตรงกับวัน ที่เท่าไหร่วันที่ วันที่ เท่าไหร่หึ ถ้ามันบ่ฮอดวันที่หนึ่งก็สิได้ซื้ออยู่ดอกจากซองใบหั้นนะ
อ๋อซื้อไว้พอได้ลุ้นเพื่อเป็นจั่งบุญได้รางวัลนำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ แม่น แม่น
เลขท้ายสองโตวเฮ้อคันโชคดีดวงดีค่าได้รางวัลที่หนึ่งเด้เนาะจ้า
แม่นหาได้รางวัลที่หนึ่งสิว่าได้บ่คนเฮาดวงเขาเรื่องแห่งเบิ่งดวงดวงเพิ่นทักมาอยู่คนเกิดวันเสาร์นี่สิมีโชคมีลาภว่าซั่น
แม่น อ๋อ
เพิ่นว่า
มันบ่แน่แล้วเนาะ
แม่น บ่แน่บ่นอน
ได้ยินแต่ไกลๆนี่อำเภอเพ็ญอำเภอเพ็ญอยู่นี่หลายเที่ยแล้วค่ะเป็นเฮาหั่นเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ได้ยินว่าอำเภอเพ็ญถูกรางวัลที่หนึ่งหลายเที่ยอยู่ดิแม่
แม่น
ตัวใดก็ครับที่คิดในใจไว้
สี่สองว่ะ
สี่สอง
คัน
สามตัวสามสี่สองติ
เออสามตัวก็สิซื้อสามสี่สองสามตัวค่ะ
ครับ
แต่สิบ่บ่เอาสิเอาสองตัวเท่านั้น
ที่ตัดเอาสองตัวเท่านั้นครับ
สิเน้นสิเน้นตัวสี่สองสองสี่
นั่นแหละ
สี่สอง
นี่แม่นบ่จ้า
สี่สอง
เท่านั้น
อ๋อ
เน้นแรงแห้งเลยมักเลขตัวนี้นอนคิดนอนนั่นก็
โอ้
อืม
บ
คิดอยู่
บังเอิญเขามาวัด
มา มุเจ้ามาแตาไส
มาแต่พี่บุญรักนี่จ้า
โอ
อืม้
บัดนี้บังบังเอิญเขามาเมื่อนี่เพิ่นมาตรงกันเนาะ
ไปไหมไปไหมเบิ่งตาไปเบิ่งเลย
ว่า
เอาย่างไปเบิ่งดู
ไปเอาโชคนำเพิ่น
ตัวเดียวกันครับ
บ่ ข่อยคิดนะข่อยคือจังว่ามีคนมันนั่นใจข่อยนะ
อืม
ว่าจังว่าโอ้สิถูกเลขเด้ซั่นสี่สอง
อืม
นี่มานั่นเลยโอ้มันออกสี่
เรามีจิตสัมผัสอยู่เนาะ
สี่สองห้า
จิตสัมผัส
เป็นคือจังมีคนมาคือจังว่าเฮาสิถูกเลขงวดนี้แม่นบ่จ้า
นั่นล่ะคือจังสินั่นล่ะงวดนี้ล่ะคือ สิถูกเลขเด้
เพราะว่าปกติแม่ก็บ่ได้บ่ได้เว้าง่ายๆก็คือคันคิดมักจั่งค่อยสิซื้อแม่นบ่ค่อยสิลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
ว่าแม่นนัดกันเนาะ
บ่นัดกัน
<laughs> บัง
บ่นัดกันหรือบ่ได้นัดกันบ่ฮู้ว่ามาซั่น
อืมบังเอิญบังเอิญพร้อม เลขในใจตรงใจมาบัดนี้หลวงพี่มาอธิษฐานจิตขอกับภูมิอยู่วัดให้
อืม
จุดธูปก็ออกมาสี่สองห้า
โอ้ย ปู่ก็ให้ลูกให้หลานเด้องวดนี้ให้ถูก
ก็สี่บ้านซาหาบ้านลือกับภูมิอยู่วัดนี่แล้วให้โชค
แม่น
ได้ยินข่าวว่าให้โชคคนหลายผู้ใดมาขอก็ได้จังสิแม่แม่
ของข่อยคนบ้านนี้เนาะ
หลักแสนหลักล้านเพิ่นก็ได้เดิเขาเจ้ามาขออยู่นี่
ได้ ได้อยู่เบิ่งแต่อั่นแม่อั่นแม่หยังก็ล่ะแม่หยังก็ แม่หยังก็ที่มาหาเราดูๆน่ะ
เฮ้ย
แม่หอมหวน
จ้า
เลาแฮ่งเฮ็ดมาดุตั่ว
อืม
เลาได้ไปซุงวดนั้นแล้วแม่หอมหวนน่ะ
จ้าเพิ่นก็ให้โชคให้นี่เนาะ
เพิ่นให้โชคอืม
ไผมาขอแต่ว่าขอแล้วก็ มาสร้างนำเพิ่นเนาะ
มาสร้างนำเพิ่นมาเฮ็ดนำเพิ่น
จังว่าบ่
คันเฮ็ดถึงอีหลีพุ่นแหล้วจังสิได้
อืมเพิ่นก็สิคอยให้ไปเรื่อยๆเนาะจ้า
แม่น
แม่หอมหวนเราเฮ็ดถึง
หอนั่นก็เพิ่นกับ เอฟ ซี มาสร้างเนาะ
อืม
แล้วก็ศาลาก็ แม่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ว่าเขามาแตะกี้ศาลานี่สิบ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วล่ะ
แล้วก็หอย่านี่ก็บ่ทันมี
อืม
ก็นี่ล่ะเนาะคันจากที่เราเบิ่งเห็นเห็นคือเห็นเห็นคือคันว่าเพิ่นบ่ให้โชคก็บ่แม่นเพิ่นให้มาตลอดนะแม่เนาะ
เพิ่นให้ตลอดนั่นล่ะ
ก็มาตรง
เพราะว่าที่มาหาเลา ดิ โทรหาเลาผัดบ่มีเงินในโทรศัพท์จ้ะ
โอ้ยเฮาบ่ได้มานี่โดนแล้วตะกี้ก็มานอนจำศีลอยู่พี่แล้ว
แต่กี้ข้อยก็มาจำศีลอยู่นำเลานี่แหล้ว
อืม อยู่บ้านใดนี่แม่
โอ้ยก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
โอ
เห็นฮอดเฮียนเล่าพุ่นเนาะ
้ แต่
พวกข้อยไปฮอดเรือนเลาพู้น
อืม แต่ว่าแต่กี้นี่มาจำศีลมาหยังคันวันพระวันหยังก็มานี่บัดนี้มันบ่ได้มาโดนแล้ว
มา มา บ่ได้มาโดนแล้วเดี๋ยวนี้มันยาก
ยากยาก
แม่นอยู่จ้ะมัน
มันก็เที่ยวไปเฮ็ดงานเลี้ยงผู้เฒ่าซะบัด
แต่กี้ก็
เดี๋ยวบ่ได้มาซ้ำ
บ่ได้อยู่บ้านจักเที่ยก็ไปเลี้ยงผู้เฒ่าไปเฮ็ดงาน
อืม ค่ะ
ก็เลยอยู่แต่ผู้ชายก็เพิ่นก็บ่มาจักเที่ยบ่มาหา
มาแล้วผู้เดียวเมียบ่อยู่ เลี้ยงแต่ไก่เลี้ยงแต่งัวอยู่หั่นล่ะบัดนี้
เออก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่เรือนอยู่ซานเนาะพ่อ
จ้ะ เลี้ยงไก่เลี้ยง ไม่งัวอยู่หั้นแล้ว
จ้ะ
ข้อยก็ไปเฮ็ดงานหาก็มามาก็มาล้มหัวเข่านี่
อ
กระดูกมัน
ืม
นั่นร้าว
โอ้ล้มกระดูกร้าว
นั่นแหละหัวสะบ้า
บัดนี้ก็ ไปยากมายากก็
ไปยากมายากก็ไปหาหมอหาก็มาพอดีลูกโทรมา
จ้ะ
แม่ไปจะไปหาหลวงปู่ให้แน่ว่าซั่น
ก็ได้ จ้ะ
ว่าสิเอารถออกมื้ออื่นน่ะสิออกได้จักโมงว่าซั่น
อ๋อ บัดนี้
อยากรู้
ก็เลยมาหาปู่เนาะ
นั่นล่ะเคยมาหาเลาประจำมาอยู่นำเลาประจำนั่นล่ะ
จ้ะ
พวกกันก็ได้มาอยู่นำเลาดู
แน่ สี่ห้าสี่สองห้า
แม่นบ่เฮ้ย
สี่สองห้าหั่นแหละแม่
ย่างไปเบิ่งคือบังเอิญเลขถือกัน
มาฮอดแล้วก็ว่าสิซื้อตัวเดียวสี่สองเนาะเรา เป็นเลขขึ้นมากเตี้ย
อืมเลขมาก สี่สอง
โอ้คือมาบังเอิญตรงคักแท้แสดงว่าบ่แม่นเพิ่นสิให้บ่
อืม
ก็มาถึกมื้อเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมันก็แม่นน่ะแมวนี่
อืม
สี่สองห้า อืม
งามเนาะแม่เนาะ
อืมเลขงามตัวนี้
เป็นตัว
สี่สองห้า
เป็นตัวเลขที่แม่อยาก
อ๋อ
มักอยู่ในใจอยู่แล้วคือจังสิถือเลขนี่แม่นบ่แม่ความคิดเจ้าของ
แม่น เป็นความรู้สึกเนาะ
มันมันโดนใจเฮาไหม
จ้าจ้าโดนใจ
อืม
โดนใจ
แต่แม่ว่านี่คันสามตัวก็สิซื้อสามสี่สองแต่ว่าแห่งเน้นมักสองตัวนี่เนาะ
โอ้ที่เอาสองตัวนี่แล้ว
ก็สิเอาสองสี่สี่สองนี่เนาะ
เอาแล้ว
หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบค่ะได้มีโชคนำเพิ่นเนาะ เอามันหมานได้แม่เด้อ
คือคือ สีฟ้านซื้อนี่เป็นหยังบ่ยากหรอกเลขนี่
มักแท้ๆนี่มักสี่สองหรือสองสี่แม่
ว่าแต่ซื้อกินไว้
มักมักสี่สอง
มักสี่สองคันมักแท้ๆแต่ว่ากะเฮากะคันผู้ใดมีทึ่งก็กลับนำแน่เนาะ
กลับเอา อืม
แต่ว่าคันเห็นลอตเตอรี่ก็สิ จับสี่สองก่อนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
จับเอาสี่สองก่อนสองสี่เนาะ
อืม
โอ้ก็ตรงเป๊ะกับเลขธูปอีหลีเลขธูปก็สี่สอง
ข่อยบ่ทันได้ย่างไปพุ่นซ้ำนะ
แม่นจ้ะ
แปลกบ่มือล่มๆมื้อวาน อันนกมันตกใจแหม บินมาตกตกเข้าไปในบ้าน บ้านเลขที่หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
จ้า
อืม
ตาเลยว่าบ่แม่นบ้านเลขที่เฮาสิออกบ่ว่าซั่น
อืม
ก็สี่สองตรงกันอีก
สี่สองตรงกัน
หนึ่งสี่สอง
อืม
โอ้เพิ่นมาให้โชคตัวนี้ว่าซั่นเอ้าเป็นอิหยังอันฟ้าฮ้องบ่แม่นเพิ่นย้านบ่ว่าซั่น
อืม
ตก บินเข้ามาตกลงบัดนี้ก็เลยเอาไปปล่อย เอาไปวางไว้ว่าอั่นไปเด้อไปอันบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น โดนเติบก็เลยบินไปได้ ย่านนกเอิ้นย่านเสียงฟ้าแหม
อืม ตอนฟ้าห้องแห้งข่อยนั่งอยู่ใต้ต้นนั้น ต้นบักบกกับปู ฟ้าแลบเปี้ยงมัน ห้องเอื้อนผัวให้เอางัวเขา เล่าเอาเขาคอก นั่นน่ะ เสียงอีหยัง
เสียงนก เว้าแล้วนกก็ย้านในหมู่บ้านมันฮ้องแรงโพดเนาะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมก็ ก็เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่เนาะคะบังเอิญนะคะเพิ่นเพิ่นมา เพิ่นขี่รถเข้ามาสิมาหาปู่พอดีเราก็เลยว่าอั่นคันซื้อเลขงวดนี้ก็สิซื้อสี่สองมันเป็นอยู่ในใจเป็นคิดมักเป็นคือจัง สิถูกเลขนี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเพื่อมักเพื่อชอบเนาะคุณแม่เนาะค่ะตัวเดียวเท่านั้นนะคะสี่สองเนาะค่ะซึ่งก็มาตรงกับเลขหลวงพี่นะคะหลวงพี่โชติช่วงพอดีนะคะที่จุดธูปอธิษฐานได้สี่สองห้านะคะ
ถามซื้อเหล้าก็เบอร์โทรไว้นั่นน่ะ
อ่าค่ะท่านผู้ชมมักชอบนำกะนำไปลงทุนเนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ กันมากันชอบนะคะกับนำไปนะคะ เป็นแนวทางนะคะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะขันบ่มักบ่ชอบกับพานนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ แอดก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอนำไปชมทุกท่านนะคะโชคดีเนาะค่ะ เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะ เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ